ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มีขนาดเล็กกว่ารูขุมขนคนเราถึง ยี่สิบ เท่า ฟังแล้วน่าตกใจไหมคะ อนุภาคของฝุ่นละอองทำให้เกิดอนุมูลอิสระ ส่งผลให้เซลล์ผิวหมองคล้ำ ดูโทรมไม่กระจ่างใส การหลีกเลี่ยงมลภาวะฝุ่น ควันและแสงแดด ในชีวิตประจำวันคงทำได้ยาก สำหรับฉัตรแล้ว ฉัตรมีวิธีที่จะรับมือที่ง่ายและได้ผล ฉัตรใช้ K Plus Ampoule Serum เซรั่มที่มีส่วนผสมของสารสกัดอันทรงคุณค่ากว่า สิบสี่ ชนิด ผนึกกำลังช่วยสร้างเกราะป้องกันจากมลพิษฝุ่นละอองและแสงแดด ทำให้หน้าของฉัตรนั้นนะคะ ขาวใสอ่อนเยาว์นะคะ แม้จะถึงวัยเลขสี่แล้วก็ตามค่ะ K Plus Ampoule Serum เซรั่มเกรดแอมพูนะคะ ที่ทำให้หน้าของฉัตรนั้นอ่อนเยาว์สวยครบจบในหนึ่งเดียวค่ะ